สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ 5 เทคนิคนะครับสำหรับการเริ่มต้นใช้ NX นะครับให้มีประสิทธิภาพนะฮะ นะครับ หลังจากที่นะครับเราลง NX เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานเขียนงานจริงนะครับ เราควรตั้งนะครับ 5 จุดตรงนี้ก่อนนะครับ เรื่องแรกนะครับผมขออนุญาตนะครับ new file ขึ้นมาก่อน นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง role นะครับ โดยปกตินะครับ NX นะครับพอเราลงตัวโปรแกรมเสร็จเนี่ยนะครับ role ของเวอร์ชันใหม่ๆ จะเป็น role welcome นะครับ คำว่า role welcome เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราลองดูไอคอนเบื้องต้นนะครับไอคอนจะมีน้อยมากนะครับถ้าเกิดลองดูแถวนี้เนาะนะครับใน Ribbon Home นะครับ Ribbon Curve นะครับ Ribbon Surface นะครับซึ่งไอคอนยังมาไม่ครบ นะครับ2ก็คือนะครับเมนูก็ยังไม่มานะครับเมนูที่อยู่บริเวณตรงแถวๆตรงนี้ นะครับ นะครับโดยปกติเราจะมีเมนูอยู่แถวๆนี้นะครับก็ยังไม่มานะครับแล้วไอคอนก็ยังมาไม่ครบนะฮะพวก selection bar ต่างๆนะฮะ คราวนี้นะครับในส่วนของ role เนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้นะครับทุกคนไปที่นะครับตรงรูปนะฮะค้อนประแจถ้าเกิดสมมุติว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับจะเป็นรูปนะฮะในส่วนของที่เป็น ตัว รูปผู้หญิงผู้ชายนะครับ คราวนี้นะครับพอเรามาปุ๊บนะครับเราไปที่ Content นะครับไปที่ Content นะครับ เลือกเป็น Advanced นะครับสำหรับเวอร์ชันก่อนๆนะครับก็จะเป็นชื่อว่า Advanced with Full Menu นะครับผมเลือกเป็น Advanced นะครับปุ๊บ นะครับสังเกตการเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ก็ได้นะครับไอคอนเริ่มมาละนะครับไอคอนเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ นะครับ เมนูมาละ นะครับพวก selection bar ก็มาเรียบร้อยละนะครับพวก selection bar ต่างๆนะครับแนะนำเริ่มต้นที่นะครับในส่วนของตัวนะฮะตัว role 2ก็คือนะครับ Customer Default นะฮะ Customer Default เนี่ยเราจะไปที่ Ribbon File นะครับ Utility นะครับแล้วก็ Customer Default นะครับ Customer Default นะครับ มันจะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับของการใช้ตัว โปรแกรมนะครับค่าเริ่มต้นบางส่วนนะฮะ อย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คืออย่างเช่นผมต้องการนะฮะ ปรับเมาส์นะครับปรับเมาส์นะครับซูมเข้าซูมออกต่างๆเนี่ยผมไปที่ Gateway นะครับผมไปที่ View Operation นะครับผมก็เปลี่ยนนะครับซูมเข้าซูมออกนะฮะระหว่าง scroll เมาส์เข้า scroll เมาส์ออกจากตรงนี้นะครับโอเคสมมุติว่าผมเปลี่ยนตามที่ผมต้องการละ นะครับอย่างเช่นอีกอันหนึ่งนะครับ Sketch นะครับ Sketch เนี่ยนะครับผม ไปที่ในส่วนของนะฮะพวก Invalid Content and Dimension นะครับผมไม่ต้องการนะฮะ Auto Dimension นะครับผมก็นะครับปิดไป นะครับจากนั้นนะครับเราโอเคนะครับปิด NX เปิด NX ทีหนึ่ง นะครับก็จะนะฮะตัว Customer Default ก็จะถูกใช้ละนะครับรวมไปถึงพวก Drafting Standard ต่างๆด้วยนะครับ นะครับเราสามารถเข้าไปเลือกเซตนะครับในส่วนของ Drafting Standard ได้นะครับจากในนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นข้อที่2นะฮะ ข้อที่3นะครับก็คือนะครับในเวอร์ชัน NX ตั้งแต่ 1926 ขึ้นไปนะครับ จะมีในส่วนของที่เป็นนะครับ Early Access Feature นะครับ Early Access Feature เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปิดปิดนะครับ หน้าตา interface บางอย่างนะฮะของ ตัว NX เวอร์ชันใหม่กับ NX เวอร์ชันเก่านะครับ ให้มันโชว์ขึ้นมาได้ นะครับ อย่างของผมนะครับตัวสเก็ตเนาะ นะครับตัวสเก็ตเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกเปิดเลือกปิดหน้าตา interface แบบใหม่ได้นะครับ เป็น on หรือว่าเป็น off นะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมปรับตั้งค่าเสร็จนะครับ ผมโอเคเนี่ยผมต้องปิดโปรแกรมทีหนึ่งเปิดใหม่นะครับ ถึงจะนะครับมีผลนะครับ ถึงจะมีผลกับ part ใหม่ๆนะครับ เรื่องที่4นะครับ เรื่องที่4นะครับ ก็คือในส่วนของตัว template นะครับ template ของเรา คำว่า template ของเราเนี่ยก็คือตอนที่เรานะครับ new file ทุกครั้งเนี่ย นะครับ เราจะมักจะเลือกนะฮะตัว template model นะครับ ซึ่ง template model ตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดนะครับสีชิ้นงานนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับค่า drafting standard ต่างๆนะฮะจะอยู่ใน template model ตัวนี้ทั้งหมดเลย คราวนี้นะครับผมต้องการจะแก้ตัว template model ตัวนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ผมก็ไปที่นะครับในส่วนของผมเปิดปิดนะครับทุก part ออกไปก่อน นะครับ ต่อมานะครับผมก็ไปเปิดนะครับ เปิดไฟล์ นะครับตัว template ของผมเนี่ยนะครับมันของผมลง NX ไว้บนไดรฟ์ D เนาะนะครับแล้วโฟลเดอร์ Siemens นะครับก็ของทุกคนก็จะอยู่ที่ไดรฟ์ C Program Files Siemens นะครับ NX version ที่เราใช้นะครับของผมเป็น 2206 นะฮะ UGII นะครับโฟลเดอร์ UGII นะครับ ต่อมานะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า template นะครับ template นะครับ template นะครับเราจะเจอไฟล์นะครับชื่อ model pane -mm -template นะครับ ก่อนที่เราจะไป modify นะครับ เราควรคลิกขวานะครับ ควรคลิกขวาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปปลด read only นะครับ เพราะว่า NX หลังจากลงเสร็จมันจะถูกติ๊ก read only ไว้นะครับ เลือก property นะครับ ติ๊ก read only ออกนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครติด admin นะครับ อาจจะต้องไปที่ security นะครับ แล้วก็ไปที่ edit นะครับ เลือกนะฮะอันที่มันเป็น back ชื่อ com backslash user นะครับ แล้วก็เลือกเป็น allow นะครับ เลือกเป็น allow เป็นแบบ full control เลยนะครับ แล้วโอเค โอเค นะครับ นะครับ ผมเลือกเปิดขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับผมเลือกเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ผมไปตั้งค่าบางอย่าง อย่างเช่นนะครับ ค่าความละเอียดของการแสดงผลนะครับ ผมไปที่ preference นะครับ visualization นะครับ visualization นะครับ ค่าความละเอียดเนี่ยนะครับ ผมต้องการจะปรับนะครับ เป็นแบบ max ตลอดเลย นะครับ เป็นแบบ max ตลอดเลย นะครับ ในส่วนของ line นะครับ show line นะครับ ผมเอาออกนะฮะผมไม่ต้องการจะโชว์ความหนาเส้นนะครับ ต้องการเส้นกลมๆนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ ผมต้องการไปปรับ นะครับ ในส่วนของที่เป็นนะครับ Object นะครับโดยปกตินะครับ solid นะครับชิ้นงานที่เป็น solid body ของเราเนี่ยนะครับ default มันจะเป็นสีเทา นะครับ สมมุติว่า default ผมต้องการให้มันเป็นสี ออกฟ้าๆนะครับ ออกฟ้าๆนะครับ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ตัวอย่างเนาะถ้าเกิดใครต้องการเข้าไปปรับนะครับ พวก drafting นะครับ ผมแนะนำเนาะอันนี้ก็คือเราเข้าไปที่ application drafting แต่ไม่ควรเป็น new sheet นะครับไม่ควร new sheet นะฮะ cancel มัน นะครับ จากนั้นเราไปที่ preference นะครับ แล้วก็ drafting นะครับ drafting นะครับ drafting แล้วเราไปปรับค่าต่างๆ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะอย่างเช่นพวก annotation นะครับ alternative dimension นะครับ dimension นะครับ text นะครับ ผมไม่ต้องการนะครับที่เป็นคอมมาผมต้องการเป็นจุดนะครับทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็นะครับก่อนเซฟนะครับ อย่าลืมกลับไปที่ modeling ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเลือก template นะครับ โมเดลจะเข้า drafting เป็นอันดับแรกนะครับ ผมกดเซฟเลย นะครับเซฟเสร็จผมปิดนะฮะ คราวนี้มาลอง test กันนะครับ ผม new file ขึ้นมาใหม่ นะครับ new file ขึ้นมาใหม่ นะครับ ผมเลือก template model นะครับแล้วผมโอเค step แรกเลยนะครับ ผมลองสร้างนะฮะตัวก้อนบล็อกธรรมดานี่แหละนะครับต้องการจะนะฮะ ให้เกิดนะฮะตัวก้อน solid body ขึ้นมาก้อนหนึ่งนะฮะสังเกตเห็นไหมครับว่าก้อน solid body ของผมเนี่ยนะครับเป็นนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ผมเข้าสเก็ตนะครับ เข้าสเก็ตนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะสเก็ตบนผิวนี้ นะครับ ผมสร้างนะครับเป็น rectangle ขึ้นมานะครับ rectangle ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็ผลพวงจากนะฮะที่เราไปตั้งอย่างเช่นที่ว่าผมตั้งตัว auto dimension เนาะ auto dimension ก็จะหายไปนะครับ ผมใช้คำสั่งนะครับ rapid สังเกตว่านะฮะเมื่อผมใช้คำสั่ง rapid เนี่ยนะฮะเส้นบางเส้นมันจะเขียวแล้วเพราะว่าเราปิด auto dimension ไป นะครับ คราวนี้ dimension ผมเนี่ยนะครับสังเกตดูเนาะมันจะเป็น 40.0 นะครับ 40.0 จุด00นะฮะสองตำแหน่ง นะครับ นะครับฝั่งนี้นะครับผมต้องการนะฮะอยู่ที่ 25 นะครับ เป็น fully contain ละนะครับ ผม finish ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องความละเอียดนะครับของตัวการแสดงผลนะฮะ ผมไปตั้งนะฮะในส่วนของนะฮะ accuracy นะครับ เป็นแบบนะฮะเป็นแบบ max ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะ max ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ line นะครับ ก็นะครับพวก show line ต่างๆ ก็ได้หมดละนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตั้ง template นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เรื่องการตั้งพวกไอคอนนะครับ พวก Radius Pop Up ต่างๆนะฮะ อย่างเช่นไอคอนนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือพวก selection นะครับ selection bar เนี่ย ผมส่วนมากจะเปิดมาไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่า default เนี่ยมันไม่ได้ถูกเปิด วิธีการเปิดนะครับ เราจะไปที่ในส่วนของตรงนะฮะ border bar option นะครับ border bar option ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปติ๊กนะครับ ติ๊กนะครับ ติ๊กเสร็จก็ยังมีติ๊กไส้ในอีกนะครับ ติ๊กไส้ในอีกนะครับ หรือใครต้องการตัวอย่างพวกคำสั่งบางคำสั่งนะฮะสามารถเลือกขึ้นมาได้นะครับ ต่อมานะครับตัว Radius Pop Up นะครับ Radius Pop Up เนี่ยนะครับ เมื่อเราทำการคลิกขวาค้างบนพื้นที่ว่างนะครับ Radius Pop Up เนี่ยนะครับจะมีนะฮะไอคอนนะครับโชว์มาประมาณนี้นะครับโชว์มาประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะเปลี่ยนไอคอนเนี้ยนะครับ สมัยเวอร์ชันกันก่อนเนี่ยมันจะเป็นstatic wireframe นะครับ ส่วนเวอร์ชันใหม่ๆเป็นwireframe with dim edge นะครับ ผมวิธีการเปลี่ยนผมก็คลิกขวาไปที่นะครับ customize นะครับ คลิกขวาบนคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งก็ได้นะครับ เลือกไว้ที่ customize นะครับนะครับ เลือกไปที่ customize เสร็จนะครับ ผมไปที่ในส่วนของตัว shortcut นะครับ ผมไปไฮไลท์ที่ view นะครับ เมื่อผมไฮไลท์ที่ view เนี่ยผมจะเจอไอ้ตัวนี้ละนะครับ ตัว radius shortcut นะครับ จากนั้นนะครับผมกลับมาที่นะครับ command นะครับ command ผม search คำว่า static นะครับ static wireframe นะครับ ผมลากมาแปะแทนนะครับมาแปะแทนนะครับแล้วผมก็โค้ดไปนะฮะเมื่อผมทำการคลิกขวาค้างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็น static wireframe นะครับนะครับ เลื่อนบนก็จะเป็นเฉดนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ผมถนัดเนาะนะครับ ก็ 5 ข้อหลักๆ ก็คือเรื่องการปรับ role Customer Default นะครับ Early Access Feature นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Template นะครับ แล้วก็พวกไอคอนต่างๆนะครับ 5 ข้อนี้นะครับจะช่วยให้นะครับการใช้ NX ของเราเนี่ยนะครับง่ายขึ้นนะครับ